กลับมาอยู่กันในThe Third Birthday นะครับผมเหมือนเดิมนะกับน้องอายะของเรานะผมตอนนี้มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่านะผมใน part ที่ 4 นะโอเคเข้าประตูนี้ไปเจอ cutscene ที่ 24 นะผมปี 2012 อ้าว
She's hurt.
เจอแต่ศพไม่พบผู้เสียชีวิต เกิดอะไรขึ้น
I'm sorry. This is all my fault.
ขอโทษนะฉันช่วยเธอไว้ไม่ได้
You know that.
เพื่อนสาวครับเสียชีวิต ปีอะไรวะเมื่อกี้นี้ไม่ทันได้ดูเลย
Gabrielle?
เกเบรียล เสียชีวิตเรียบร้อย
Aya, can you hear me?
อายะ
Approach with caution.
ตั้งสติเอาไว้ แปลมั่วหมดแล้ว
Of course, sir.
Life exists
นึกถึง อดีตนะเพื่อนเธอเสียชีวิตแล้ว
beyond death.
แต่ว่ามีพลังงานบางอย่างเดินผ่าน นั่นอะไร โอ้โห เราได้เห็นหน้านะแต่ว่าอายะมองไม่เห็นหน้านะว่าเป็นใครนะครับ ตามเธอไปโอ้โหตรงนี้ยากแล้ว มาตรงนี้ผมต้องใช้ความไว ใช้ความไวบวกความพริ้วนะฮะ เปลี่ยนปืนดีกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนปืนเป็นปืนที่ว่าแบบวิ่งพอจะวิ่งง่ายๆ เอาผมวิ่งง่ายๆหน่อยตรงนี้ ผมไม่อยากจะพลาดนะครับ มันมาแล้วครับทวิตเต็ด เร็วเร็วเร็ว
Reapers! Be careful.
กระโดดเอาชิบ หายโอ้โห
Space and they're dangerous.
เข้าเร็วเร็ว
Get out.
เร็วคามุย
You're no match for them right now.
นั่นแหละ ไปละ ไปละ มันจะตามแค่เราอย่างเดียวนะตัวนี้ ไปไป หนีทัน มันจะตามแต่เราอย่างเดียว งานเข้า ไม่มีมีคนไหม ไม่มีงานเข้าโอ้ยตายแล้ว คือเหมือนมันรู้ว่าเราอยู่ไหนนะไอ้นี่เดี๋ยวโอ้ย โอ้แล้วตีโคตรแรง เนี่ยผลของการเล่น normal เจอแล้วไป ไป ไปไปไป มาอยู่แล้ว อย่ามายุ่ง ไม่มีเวลาไม่มีเวลา อย่ามายุ่งไม่มีเวลา ไปละ ต้องรีบไปต้องรีบไป หลีกเลี่ยงการปะทะครับผมตรงไหนสู้ไม่ได้อย่าสู้ ขอแล้วกัน ไปไป หน่วยสู้ไม่ได้อย่าสู้ครับ หลีกเลี่ยงการปะทะได้หลีกเลี่ยงไปเลยชิบหาย <laughs> ตรงนี้ มา อยากเล่นเหรอ มา อยากเล่นใช่ไหม อุ๊ย ไม่เป็นไรมา เราต้องเล่น safe ๆหน่อยเพราะว่าผมเล่นโหมด hard มาไง กดโหมด hard มานะมันก็ต้อง save ตัวเองหน่อย โหมด hard มันจะตีแรงมากนะ แต่เหตุที่เลือกมาเพราะอะไรผมเล่น ผมลง save นะครับผมนี่ผมลง save ให้มันกระสุนมันไอพวกอาวุธปืนอะไรไม่ต้อง up นะผมก็คือจากเลเวลมันจะ99หมดเลย ทำให้ผมไม่ต้อง มานั่ง up skill ปืนทีหลัง มีอะไรอีกปะ ทางไหนวะน่าจะทางนี้ป่ะ ถูกทางไหมโอเคผิดทาง ไม่เป็นไรเสียเวลาหน่อยช่างมันเอาเป็นว่าเรารอดมาแล้วจากตรงเมื่อกี้นี้ ผมรอดตรงเมื่อกี้ได้ผมสบายใจแล้ว ค่อยไปฝ่าฟันเอาข้างหน้าครับ อยู่ตรงนี้เอง ชิบหายอยู่ข้างหลัง โอ้ยไม่ไหวแล้วมานี่เลย มา ปล่อยพลังครับผม เรียบร้อยโอ้ยพลังหมด มาเปิดประตู หลบข้างหลังก่อน อันนี้ เอาไว้ ขโมยเข้าไป นี่น่าจะได้ยินเสียงเพลงอะเนาะเพราะว่าผมไปเปิดเพลงมาแล้ว รอบที่แล้วเหมือนจะว่าจะลืมเปิดเพลงเนาะ หรือตั้งค่าอะไรผิดก็ไม่รู้ จะบอกนั่นมาอีกแล้วอะ ไม่ใช่ ปล่อยอากาศเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้โหพวกมึงนี่มันต้องเจอช็อตกัน เป๊ะ โอ้ ช็อตเข้าไป คามุยนี่แน่ตรงนี้เลย มา อยู่กลางตัวหนึ่ง ช็อตกันโบะมา คามุยไปก่อน ยังไงก็ได้ครับตอนนี้ ขวางเอาอีกตัวไหมไม่มี ลำบากว่ะปุ่มจอยจริงๆปุ่มจอย stick ผมนี่อนาล็อกมันต้องอยู่ข้างล่างนะ แต่ว่าอนาล็อกอยู่ข้างบนไงแล้วปุ่มกดมันอยู่ข้างล่าง โอ้รำคาญไอ้พวกบินว่ะสอยได้ไหม ไม่โดน ช่างมัน ไม่เป็นไรเราเอาข้างหน้า ข้างหน้ายิงได้ยิงยิงไม่ได้ช่างหัวมัน ตรงนี้เหรอ อาจจะถูกทาง เป็นปืนนี้มันดีกว่า เฮ้ยจิบหายปืนไม่แรง เดี๋ยวขอหนีกัน โอ้ยมาเลยเยอะแยะเนี่ย เดี๋ยวหาที่ซ่อน โอ้ย ผมตัดมาตรงนี้เลยกันนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลาของท่านผู้ชมนะ มาเรานี่ผมจะสู้ตายแล้ว รอบเมื่อกี้นี้ผมลกไปหน่อยนะผมต้องขออภัยด้วยนะแหมจริง นี่ดิมันต้องงี้สิต้องแม่นงี้มา ต้องแม่นงี้ ทีนี้ลกไปหน่อย นะ ลนไปนิดนึง มา โอเคพวกข้างบนปรับเกลี้ยงหมดแล้วนะโอเคสุดยอด อันนี้ก็จบแล้วเฮ้ย ยาก จริงอะไรจริงครับโอ้ยสนามใหญ่ตายอย่างนี้ หาก่อนมา ผมต้องไปหา ไข่มันเดี๋ยวได้อยู่ไหนวะไข่มัน
It's over.
ไปรีบไปด้วยโอเคอยู่ทางนี้ เฮ้ย จะมายุ่งอย่ามายุ่ง เดี๋ยวใจเย็น อย่าลก ยิง ให้แตกเอไป นี่ขโมย ยิงไข่ไม่แตกแล้วผมต้องสองใบนะเราจะได้ออกจากตรงนี้กัน ไหนวะ โอ้ย ไป อย่าบอกนะยังไข่ยังไม่แตกอ่ะ แตกไปแล้วนี่หว่าโอเคทางไหนวะ อย่างนี้ อ๋อไม่ใช่นี่มันประตูโอ้ยเสียเวลาว่ะ ไปทางนี้เลยกันว่ะใช่นี่อะไรงี้ง่ายดู ง่ายกว่ามา โอเคหาต่อไปครับเอาหายแล้วผิดทางมาเสียเวลา โอเคทางนี้เฮ้ยเจอแล้ว ระเบิดไป ขมุยเรียบร้อย ได้ออกแล้ว โอเคหายไปแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะ เอาช่างมันช่างมันไม่เป็นไร ผิดพลาดไปหน่อย เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหมข้างหน้าโอเคอันนี้นี่นี่นี่เอาอันนี้ออกไป เราจะได้วิ่งได้สะดวก วิ่งอย่างเดียวเลยต้องสนใจอะไรแล้ว เดี๋ยวทหารแม่งเลือดน้อยนี่ว่ะเลือดน้อยโอ้โหตายเดี๋ยว ไม่เป็นไร ขอเปลี่ยนตัวหน่อยนะลูกพี่นะใครดี ใครก็ได้ละสักคนหนึ่งนี่แหละสดชื่น เก็บของ มาเราจะได้บวกบอสกันแล้วนะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวผมขอ save ไปสักครู่นะแล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อเลย มา save เอาไม่ใช่ โอเค save อ่ะเสร็จแล้ว อ่ะเราไปลุยกันต่อเลย ตุ้มตำตุ้มตำอยู่ข้างนอกนะนี่ครับผมของใหญ่อยู่รออยู่ข้างหน้านี่ เกมกระตุกเล็กน้อยนะผมไม่เป็นไรให้อภัยได้โอ้โหสุดยอดใหญ่มาก แต่เอาชนะไม่ยากมาเข้าบังเกอร์ เดี๋ยวนะ เราต้องไปทางนู้นนะเอาไงดีวะ ทำลายแขนมันฝั่งนี้โอเคเสร็จเรียบร้อยไปเลย ไปที่สุดไปที่สุดไปที่สุด
A frontal attack is just going to get you killed. Aya, aim for the front legs to stop its movement.
ตรงนี้ เฮ้ยไม่เอาดิ
Why won't it die?
นี่จริงอันนี้ โอ้ ย
Everything has a weakness. Find it.
ไม่โหลดบ้าเลยตอนนี้โอ้โหเอา
Find and attack its weak spot.
ล้มล้มล้มไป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  โดนเลย ถ้ามันช้าเราโดนเลย ปึ๊บ โดด ช้าเราโดดช้าเราโดดปุ๊บถ้าช้าเราโดด ถ้าเกิดเราโดดก็แบบนี่โดดแบบเท่ๆเป็นไงเรา โอเคตรงนี้แหละ ใช้ตรงนี้เป็นตัวล่อมัน โอเคนี่แหละผ่านใช้ได้อย่าเสือกโดดลงไปนะ
All right. You're in a good position.
นี่ครับผม
What about those spiral things on its back?
จุดอ่อนอยู่ข้างบนนี่
Aya, attack it.
เฮ้ยเดี๋ยว ให้มันยิงให้เสร็จให้มันยิงให้เสร็จ เฮ้ย ยังไม่อยากคามุยว่ะเอาไงดี เอาก่อนเอาก่อนอ่ะลงไปข้างล่างโอเคไอตัวนั้นเราก็ทิ้งไว้ข้างบนนี้แล้วก็ยิงมันตรงนี้เลย ยิงล่อนะผมยิงล่อ จุดอ่อนอยู่ข้างหลัง ตายเอาไงดีตรงกลางตรงกลาง เอาแล้วมันปีนเปลี่ยนปืน ลูกซองนี่หว่าโถ่เอ้ย เอาไงดีวะ ออกไปยิงเลย ที่เราต้องออกไปยิงใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ ตายไหมเนี่ยข้างบนน่ะ ถ้าข้างบนตายเราจบเลยนะ ยิงไม่โดนว่ะเอาไงดี โอเคโดนแล้วโดนแล้ว จิ๊บหาย คามุย ใช้ทหารได้คุ้มมาก โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหใช้ได้คุ้มมาก ตายโอ้ยตายตายตายอย่าง ข้างบนยังอยู่ไหมเนี่ยไม่อยู่แล้ว งามไส้แล้วไง โอ้ยงานหยาบเราต้องแก้ด่วนต้องแก้ด่วน ยิงเงี้ย โอ้โหแล้วดูดิแล้วมันพุ่งตรงมาหาเราคนเดียวเลย เรียบร้อย จบไหม อย่าเข้ามา เอาไงดี เดี๋ยวเราคนเดียวแล้วด้วย เอาไงดีวะ อ้อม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  ไปแล้ว อุ้ย เอางั้นก็ได้มา โอ้โหเลยโง่แท้ ยิงก่อน อันไหนยิงได้ยิงก่อนตอนนี้ ต้องเก็บทหารอย่างประหยัดครับ ยิงก่อน ยิงเลี้ยงๆก่อน
I want to die. Everything has a weakness.
ต้องเล่น <laughs> ต้องเล่นอย่างชาญฉลาด
Find it.
Aya, you have to find and attack its weak spot.
โอเคเรียบร้อยไป
Look out!
มัน one shot kill นะครับผม
A frontal attack is just going to get you killed. Aya, Aim for the front legs to stop its movement. Everything has a weakness.
ยิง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 
Find it.
นิดเดียว
Aya, you have to find and attack its weak spot.
โอเค ไปโอ้ย มากระแทกกระแทกไปไปไป ศัตรูตัวนี้มัน one shot kill ก็เราต้องระวังตัวให้ดี ทหารตัวนี้เราต้องไปหลบหลังบังเกอร์นะแต่เมื่อกี้ไม่ดีแล้ว <laughs> แต่เมื่อกี้ไม่ดีแล้วผมว่า โอเคโอเคตรงนี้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  ตรงนี้มีของตรงนี้มีของโอเค แต่ถ้ามันขึ้นมาถ้าเกิดว่ามันสงสัยอะไรเราเดี๋ยวผมต้อง
You're in a good position.
Wait a minute, what about those spiral things on its back?
อย่าง นี้เลย
Aya, attack it.
ถ้าเกิดมันเล็งเราเมื่อไหร่นะโอเคเดี๋ยวผมหลบทางนี้เลย หลบเข้านี่เลย เอางี้ดีกว่ามา โอเคไม่ต้องขโมยแล้วตอนนี้ยิงไปก่อน ระเบิดไปกิน เปี้ยง ไป ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว มา มันปีน เรายิง ไม่ได้นี่ว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำไงดีวะ ทางนี้ เดี๋ยวดูดิโอเคยังอยู่ อ่ะโอเคกลับไปก่อน โอเคถือว่าผมเก็บงานได้เนียบเนียน คือมันจะตามเฉพาะอายะนะผมถ้ามารู้ว่าอายะอยู่ไหนเนี่ยมันจะไปทางนั้นแหละนี่ แล้วก็กลับขึ้นมาต่อ ต้องเล่นอย่างชาญฉลาดเว้ย เล่นแบบโง่ๆอย่างผมเมื่อกี้นี้ตาย ชิบหาย ตรงนี้ โอเคแล้วคามุยมานี่ ยิงเข้าไปต่อ ที่คอเอาแล้วคามุย ทำลายข้างในทำลายจากข้างในสู่ภายนอก ขึ้นไปข้างบน อ่ะสลับกันอยู่อย่างนี้แหละ จะปวดหัวหน่อยนึง เอาไงเดี๋ยวจะ คามุยได้นี่หว่าใช่ป่ะ เดี๋ยวหาจุดก่อนหาจุด มันต้องคามุยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ลงไปล่าง เวียนหัวกันไหมครับผมก็เวียนนะผมก็เวียนหัว <laughs> เอาจริง
Not yet.
โอ้ไม่เป็นไร เอาไงดีวะ ยิงยิงยิงนี่นี่นี่ ยิงไงที่พันรอบๆแขนก่อน เอาไงดีวะ ฟาดหางอย่างเงี้ยโอ้โห เรียบร้อย ผ่านข้างๆเราอยู่โอ้อยู่ โอ้ได้ขมุย จบสักที เอ้ย โอ้โหเสียงโคตรกระหึ่มเลย จบสักทีนะ เข้าทางนี้นะฮะ โอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยเนอะสำหรับ part นี้โอ้โหนานพอสมควรนะ save อีกครั้งหนึ่งนะผมแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้าจบจริงแน่นอนครับผม จำเป็นต้องทำงี้จริงนะผมเพราะผมไม่มีเวลามาเล่นนะผมโอเคก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมกันจนจบนะ เดี๋ยวพลาดประการใดขออภัยด้วยหรือว่าตัดจบไวเกินก็ต้องขออภัยจริงๆนะผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าคราวนี้แหละจบ chapter 1แน่นอนครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับผม